เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมธุรกิจบางเจ้าอะฮะรวยเร็วมาก แต่หายไปเร็วมากเช่นกัน ในขณะที่บางเจ้านะครับไม่หวือหวา แต่โตเรื่อยๆนะครับ และก็อยู่ได้นานเป็น สิบ สิบ ปี ความต่างนะครับอยู่ที่คำคำเดียวนะครับ คือคำว่ากินรวบกับกินแบ่งนะฮะ วันนี้นะครับผมจะชวนคุณคิดนะครับว่าทำไมโลกยุคนี้ครับ คนที่แบ่งเป็นถึงชนะคนที่กวาดหมดนะฮะ และบทเรียนนี้นะครับสามารถเอามาใช้กับการลงทุนในหุ้นได้ยังไง โดยเฉพาะในยุค เอ ไอ นี้ ถ้าคุณเลือกกินรวบนะครับ คุณกำลังบอกกับโลกว่ากำไรนี้เป็นของฉันคนเดียว ผลคือทุกคนรอบตัวฮะ อย่างเช่นคู่ค้าฮะ ก็จะกลายเป็นคู่แข่ง ลูกน้องนะครับ ก็ทำงานแบบไม่อิน วันไหนคุณพลาดนะฮะ ก็ไม่มีใครพยุง แต่ถ้าหากคุณกินแบ่งนะฮะ คุณกำลังสร้างพันธมิตรนะครับเพราะทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์จากการเติบโตของคุณ โลกธุรกิจสมัยใหม่นะครับ โตเพราะ partner นะครับ ไม่ใช่ศัตรู กินรวบนะครับ เท่ากับว่าคุณแบกทุกอย่างเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงิน คน ความผิดพลาดนะฮะ ถ้าล้มเนี่ยก็เจ็บคนเดียวเต็มๆนะฮะ แต่การกินแบ่งนะฮะ คือการแชร์นะครับ ทั้งต้นทุนแล้วก็ความเสี่ยง อย่างเช่นธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ การ outsource นะครับหรือการสร้าง affiliate นะฮะ พอเจอวิกฤตนะครับ ธุรกิจแบบนี้ฮะจะยืดหยุ่นกว่า เพราะว่าไม่ได้เอาไข่ทั้งหมดนะครับ ใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียว ธุรกิจกินรวบนะครับ จะสามารถโตได้แค่เท่าที่เงินที่คุณมีนะฮะ เวลาที่คุณไหว แล้วก็คนที่คุณดูแลได้ แต่ธุรกิจกินแบ่งนะครับ สามารถโตได้แบบไร้เพดานเลยเพราะว่าสามารถใช้ทรัพยากรของคนอื่นนะฮะ เป็นแรงขับนะฮะ ลองดูตัวอย่างของธุรกิจระดับโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Grab หรือ Uber นะฮะ ที่แบ่งรายได้กับคนขับนะครับ YouTube หรือ Facebook นะครับ ที่แบ่งรายได้ให้กับ Content Creator นะฮะ Amazon หรือ Lazada นะฮะ ที่เปิดพื้นที่ให้กับร้านค้านะครับ คำถามก็คือธุรกิจเหล่านี้ฮะ ใหญ่เพราะว่าเขากินรวบ หรือเพราะเขากินแบ่งสุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่แพงที่สุดนะฮะ ไม่ใช่เงินนะครับ แต่คือใจคนนะฮะ ถ้าคนรู้สึกว่าโดนเอาเปรียบนะฮะ ทำงานเขาก็จะทำงานแค่พอผ่านนะฮะ ถ้าคนรู้สึกว่าได้ส่วนแบ่งยุติธรรมนะฮะ เขาก็จะทำงานแบบเหมือนเจ้าของนะฮะ นี่คือพลังนะครับของ ownership mindset นะฮะ และมันคือรากฐานของธุรกิจที่สามารถอยู่ได้นาน สรุปนะครับ การกินรวบอะฮะเหมาะกับเกมสั้นนะครับ อาจจะทำให้คุณรวยเร็วนะครับ แต่เสี่ยงพังได้ แต่การกินแบ่งนะฮะคือกลยุทธ์ของผู้เล่นเกมยาวนะฮะ และนี่ไม่ใช่แค่กับธุรกิจนะครับ แต่มันสามารถใช้ได้กับการลงทุนในหุ้นด้วย นักลงทุนมือใหม่จำนวนมากอะฮะพยายามกินรวบตลาดนะฮะ อยากได้หุ้นเด้งเร็วนะฮะ อยากได้สูตรลัด อยากชนะทุกไม้นะครับ สุดท้ายก็เจ็บหนักนะฮะ แต่นักลงทุนที่สามารถอยู่รอดได้ในระยะยาว คือคนที่แบ่งความเสี่ยงนะฮะ กระจายหุ้นนะครับ ใช้ข้อมูล แล้วก็ใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยไม่ใช่ทางลัดนะฮะ ซึ่งในคอร์สลงทุนในหุ้นด้วย เอ ไอ ของผมนะฮะ ผมไม่ได้สอนให้คุณไปล้มตลาดนะครับ แต่จะสอนให้คุณอยู่กับตลาดยาวๆได้อย่างมั่นคง ให้ เอ ไอ มาช่วยวิเคราะห์นะครับ ใช้ข้อมูลช่วยตัดสินใจ ให้คุณไม่ต้องแบกความเสี่ยงไว้คนเดียว ถ้าหากคุณอยากลงทุนแบบไม่คาดเดานะครับ เข้าใจหุ้นแบบง่ายแต่ลึกนะครับ แล้วก็เล่นเกมการเงินระยะยาวให้ชนะนะฮะ ติดตามช่อง Supat Shares Finance ไว้นะครับ แล้วพบกันในคอร์สลงทุนในหุ้นด้วย เอ ไอ เพราะโลกยุคนี้นะครับ คนที่แบ่งเป็นนะฮะ ไม่ใช่คนที่อ่อนแอ แต่เขาคือคนที่เข้าใจเกมได้ดีที่สุดนะฮะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากเนื้อหาในวันนี้นะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ และติดตามช่อง Supat Shares Finance ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ